สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนนาฏศิลป์ออนไลน์ by คุณครูหนึ่งฤทัยในวันนี้นะคะ เป็นความรู้สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ และในวันนี้เป็นการเรียนในสัปดาห์ที่ 16 แล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนเรื่องการออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบการแสดงกันค่ะ สาระสำคัญ การออกแบบเครื่องแต่งกายเพื่อการแสดงละคร ต้องคำนึงถึงรูปแบบบุคลิกลักษณะของตัวละคร ความสะดวกสบายในการเคลื่อนไหวร่างกาย และการใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดงบนเวทีอีกด้วยค่ะ การออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบการแสดง มีหลักในการปฏิบัติอย่างไรบ้าง เรามาชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ
การออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายเพื่อการแสดง 1. กำหนดปัญหาหรือความต้องการ เช่น ทำความเข้าใจปัญหา จะทำละครเรื่องอะไรแนวไหน แนวเหมือนจริงหรือไม่เหมือนจริง กำหนดขอบเขต เช่น ละครแนวเหมือนจริง วิถีชีวิต การแต่งกายของคนในสังคม ระบุความต้องการให้ชัดเจน ตัวละครมีกี่คน แต่ละคนลักษณะบุคลิกเป็นอย่างไร สร้างสรรค์การแสดง ละครเกี่ยวกับอะไร เช่น ความพอเพียง ความกตัญญู ความอดทน การแต่งกาย เช่น ชุดชาวไร่ชาวนา เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว สวมหมวก 2. รวบรวมข้อมูลเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหา หรือสนองความต้องการ คือการเก็บรวบรวมข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับละครที่กำหนดไว้ตามความต้องการ หาวิธีการที่เหมาะสมในการออกแบบ จากแหล่งข้อมูล เช่น สืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หนังสือ แสดงความคิดเห็นระหว่างเพื่อน ตัวอย่าง เช่น การออกแบบการแต่งกาย บ่งบอกถึงวิถีชีวิตของคนในสังคม 3. เลือกวิธีการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการ เป็นการตัดสินใจโดยการเลือกวิธีการที่จะใช้วิธีใด เพื่อให้สะดวก รวดเร็ว และสอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่ เช่น เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของแม่บ้านหรือคนรับใช้ การเลือกทรัพยากรที่มีอยู่ โดยการเลือกสะดวก ประหยัด รวดเร็ว คุ้มค่า ตามวิถีชีวิตของคนในสังคมปัจจุบัน 4. ออกแบบและปฏิบัติการ เป็นการลงมือทำสิ่งที่ออกแบบไว้ โดยการคิดออกแบบ ลงมือทำตามแบบ โดยคำนึงถึงความสะดวก รวดเร็ว คุ้มค่า ตัวอย่าง คิดออกแบบโดยการวาดแบบ และลงมือทำตามแบบ 5. ทดสอบ เป็นการนำเครื่องแต่งกายที่ออกแบบไว้ มาทดสอบว่าใช้งานได้จริงหรือไม่ ตัวอย่าง การนำเครื่องแต่งกายที่ออกแบบไว้มาสวมใส่จริง 6. การปรับปรุงแก้ไข หลังจากทดสอบแล้ว พบข้อบกพร่อง ทำการปรับปรุงแก้ไข โดยอาจเลือกวิธีการใหม่ เช่น ตัวอย่าง ออกแบบใหม่ให้สวยงามขึ้น ต้นทุนไม่สูง ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ 7. การประเมินผล หลังจากปรับปรุงแก้ไขแล้วนำมาประเมินผล ว่าใช้งานได้ดีหรือไม่ สวมใส่สบายหรือไม่ ต้นทุนสูงหรือไม่ สวยงามหรือไม่ เช่น ตัวอย่าง เครื่องแต่งกายได้ตามที่ออกแบบ สวยงาม ต้นทุนไม่สูง สวมใส่ได้จริง
ค่ะขอบคุณสำหรับความรู้ที่ได้มอบหมายนะคะในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะคุณครูก็ได้สรุปนะคะองค์ประกอบสำคัญให้กับนักเรียนนะคะได้รับทราบกันดังนี้เลยนะคะการออกแบบและสร้างสรรค์เครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบการแสดงสรุปได้ดังนี้นะคะ 1. กำหนดปัญหา 2. รวบรวมข้อมูล 3. เลือกวิธีการ 4. ลงมือออกแบบ 5. ทดสอบ 6. ปรับปรุงและ 7. ประเมินผลนั่นเองค่ะ หลังจากนี้นะคะนักเรียนมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ